เหมือนกันทั้งมาตรการเหมือนทั้งบทลงโทษเหมือนกันทั้งการคุ้มครองดูแลหลบหนีออกมาจากสถานกักกันด้วยนะครับผมเห็นแล้วเศร้าเลยอันนี้คือผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ตั้งแต่อายุ 20 ถึงประมาณ 40 ปีเป็นจำนวนมากนะฮะเอาของมาวางทั้งหมดแล้วก็สเปรย์ฉีดหมดเลยนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ ไทยและลาวเนี่ยเรามีอะไรที่เหมือนกันมากเลยนะครับ 2-3 วันเนี่ยมีข่าวออกมาที่เหมือนกันเลยได้วัคซีนพร้อมๆกัน นักเรียนแพทย์เหมือนกันมีคนหนีคนหลบซ่อนคนปกปิดข้อมูลเหมือนกันมีข้ามจังหวัดเหมือนกันมีการบทลงโทษมีการ มาตรการอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันเลยครับเรามาดูกันนะครับว่าทำไม2ประเทศนี้มันมีเหตุการณ์ที่เหมือนกันเนี่ยอยู่ประมาณต้อง7อย่างด้วยกันครับ ก็คืออย่างแรกนะครับเมื่อวานเนี่ยเราได้ข่าวมาว่าของสปป.ลาวเนี่ยได้วัคซีนจากประเทศจีนถึง 300,000 โดสด้วยกันครับ เยอะมากๆจริงๆเขาได้มาแล้วนะฮะต้อง 300,000 โดสนะฮะแล้วตอนนี้ได้มาอีก 300,000 โดสนะครับแล้วก็ในภายภาคหน้าเนี่ยจะได้อีก 800,000 โดสครับของประเทศจีนทั้งหมดเนี่ยจะได้ถึง 1.4 ล้านนะครับ ส่วนของไทยเองอะเมื่อวันที่ 24 เนี่ยมา2วันก่อนเนี่ยก็ได้มาแล้วถึง 500,000 โดสด้วยกันนะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ถ้าเกิดนับด้วยประชากรแล้วเนี่ยเราถือว่าเรายังได้น้อยอยู่นะครับ แล้วก็ทั้งหมดของไทยเนี่ยได้มาแล้วถึง 2,500,000 โดสนะครับยังต้องการอีกจำนวนเยอะครับถ้าลองดูจากประชากรของเราทั้งคู่นะครับของไทยจะ70ล้านคนของลาวจะ7ล้านคนถ้าเกิดเป็นยังไงก็ของลาวของไทยลองหาร10กันดูลองคูณ10กันดูนะฮะแล้วก็ของลาวเนี่ยคนที่รู้จักที่อยู่ที่สปป.ลาวเป็นแอดมินก็ดีเป็นน้องๆที่ส่งข้อมูลตามแขวงต่างๆเนี่ยมาให้เราก็ดีเนี่ยก็ได้รับวัคซีนกันแล้วครับเราเห็นเขาฉีดกันแล้วเนี่ยเขาแบบมีความอิจฉามากๆผมยังไม่ได้เลยครับรออยู่เลยครับณตอนนี้ที่ไทยเนี่ยยังรออยู่เลยอยากจะได้ใจจะขาดนะฮะ แต่ของที่นั่นเนี่ยได้กันหมดแล้วหญิงปุ๋ยเมื่อวานโทรมาบอกเราว่าฉีดแล้วนะไม่มีอะไรเลยเขายกพนักงานของเขาไปฉีดกันตั้ง 60-70 คนนะฮะแล้วก็ไม่มีผลอะไรเลยอะแบบ โอ้ยดีจังเลยนะฮะวัคซีนเนี่ยสิ่งที่ได้แล้วเนี่ยถามว่าจะเป็นอีกไหมวัคซีนเอาไว้ป้องกันเพื่อให้เราอะเวลาติดเชื้อโควิด -19 และป่วยเนี่ยมีอาการเบาบางลงครับแต่มันไม่ได้ช่วยทำให้เราไม่ติดเชื้ออีกนะครับเรายังติดเชื้ออยู่ครับอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยเมื่อวานนี้เพื่อนผมได้เสียชีวิตลงนะเขายังไม่ได้วัคซีนครับผมว่าถ้าเกิดว่าเขาได้วัคซีนเนี่ยเขาจะไม่เสียชีวิตครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพื่อนผมอาการหนักมากๆถึงขั้นโคม่าแล้วก็ไตวายแล้วก็เสียชีวิตตอนตี 2แต่ถ้าเกิดเขาได้วัคซีนเนี่ยอาการเขาจะไม่หนักขนาดนี้นะฮะอันนี้ก็คงหวังภาวนาเป็นอย่างยิ่งว่าของไทยเองก็อยากได้เข้ามาเยอะๆนะฮะ แล้วก็ของลาวเองเนี่ยตอนนี้ก็ได้กันแล้วว่าขอรณรงค์แล้วกันว่า ขอให้เข้าไปฉีดกันครับมันช่วยชีวิตคุณได้ครับก็เพราะว่าอาการของเขาจะเป็นเพียงแค่ปวดหัวเป็นไข้เหมือนเป็นหวัดอันนี้คือเคสจากเมืองนอกนะครับที่เขาติดแล้วแล้วเขาเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเรายังไม่ได้วัคซีนแล้วเราเป็นโควิด -19 อาการเราจะหนักครับ อย่างเช่นที่เมืองไทยตอนนี้ดารานักร้องนักแสดงเนี่ยมีหลายคนเลยครับที่เชื้อในลงปอดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีวัคซีนอยู่ในตัว เรามีภูมิคุ้มกันอยู่ในตัว เราอาการของเราจะไม่หนักขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะบอกกับทุกคนว่าถ้าใครได้วัคซีนไปแล้วเนี่ยขอให้ยังคงตามกฎมาตรการของการป้องกันเชื้ออยู่นะครับ ก็คือการใส่หน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง การล้างมือให้สะอาด การยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับณตอนช่วงแรกๆนี้นะฮะอันต่อไปครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมได้ข่าวมาจากนักเรียนแพทย์ปี 4 ที่เขาไปฝึกงานในโรงหมอในโรงพยาบาลนะฮะแล้วเขาติดเชื้อ แล้วเขาก็เขียนมาบอกเราว่า เขายังมุ่งมั่นที่จะต้องการที่จะฝึกงานต่อ เพราะว่าไอเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องจริง แล้วเขาอยากจะฝึกกับเรื่องจริงนะฮะนี่คือสิ่งที่มุ่งมั่น แล้วเราเมื่อวานนี้เราก็ได้ข่าวของนักเรียนแพทย์ที่ไทยเหมือนกันครับที่สงขลานครินทร์ที่หาดใหญ่ครับ เป็นนักเรียนแพทย์ปี 6 ฮะก็ได้ติดเชื้อโควิด -19 นี่เหมือนกัน จากผู้ป่วยเองก็ดีจากภายนอกเองก็ดี ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อถึง 17 คนนะฮะมันคล้ายๆกันเลยครับนักเรียนแพทย์ของทั้งสองประเทศเนี่ยทำไมบังเอิญเหมือนกันเลย อันนี้ก็คงอยากจะส่งกำลังใจให้คุณหมอให้พยาบาลให้นักเรียนแพทย์ให้คุณตำรวจให้ทุกคนนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องป้องกันดูแลโควิด -19 เนี่ยขอให้พวกท่านทั้งหมดเนี่ยขอให้รอดปลอดภัยนะฮะแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมมากับพวกท่านด้วยนะครับเพราะทุกท่านเนี่ยมุ่งมั่นเราเห็นในคลิปข่าวเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วเหงื่อออกแล้วเหนื่อยกับชุด PPE เนี่ย ขอ ส่งกำลังใจไปให้พวกท่านทุกคนครับอันต่อมาคือการปิดข้อมูล เราทำไมมนุษย์เรามันเป็นสิ่งที่ต้องการความร่วมมือต้องการความรักความเอาใจใส่ดูแลกันความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเหมือนกันนะมันเป็นสิ่งที่คล้ายๆกันเลยนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ย เมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนของไทยเนี่ยมีผู้หลบหนีฮะ2 คนด้วยกันเป็นแม่ลูกหลบหนีออกมาจากสถานกักกันด้วยนะครับผมเห็นแล้วเศร้าเลยอันนี้ เหมือนประมาณไม่พอใจหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาพยายามหลบหนีเพื่อที่จะกลับบ้านครับ2 คนเนี่ยแอบหลบหนีนั่งกระบะแต่โชคดีที่ข่าวเนี่ยได้เร็วมากทุกคนตามสอดส่องว่า2 คนนี้เป็นใครนั่งกระบะคันไหนยี่ห้ออะไรแม็กอะไรรายงานเจ้าหน้าที่ไปกักตัวไปล้อมไว้แล้วก็จับตัวได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ หลบหนี ไม่ให้ความช่วยเหลือส่วนของเรานี่ก็มีครับก็คือว่าของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการต้องให้ความร่วมมือครับก็คือไม่ได้บอกไทม์ไลน์ไม่ได้บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงหรือเปล่านะฮะ เขาประกาศรายชื่อออกมาด้วยนะครับตามโทรทัศน์เลยครับว่าคนคนนี้คนคนนี้มีด้วยกัน9คนนะฮะขอให้รีบเข้าไปรายงานตัวด่วนบางคนอาจจะบกพร่องทางด้านพวกชื่อนามสกุลหรือว่าบัตรประชาชนบางคนเนี่ยจะอาจยังไม่ได้บอกรายละเอียดของการเดินทางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องเข้มงวดมากๆเพื่อที่อยากรู้ความจริงมากๆนะฮะแล้วเขาจะได้ปกป้องและป้องกันให้ได้ดีนะฮะอันต่อไปคือสิ่งที่เหมือนกันอีกก็คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากสถานแหล่งบันเทิงนะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเกิดขึ้นจากการเดินทางนักเดินทางนักท่องเที่ยวแรงงานข้ามประเทศแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า จุดของการแพร่ระบาดเกิดจากสถานแหล่งบันเทิงครับสองที่เราเหมือนกันเลยครับของไทยเองก็ดีของสปป.ลาวเองก็เหมือนกันก็คือเกิดจากสถานที่แหล่งบันเทิงและอายุคนเนี่ยก็จะเป็นอายุของคนวัยรุ่นด้วยครับตั้งแต่อายุ 20 ไปจนกระทั่งถึง 35 ซึ่งเป็นผู้แพร่ระบาดนะฮะก็เพราะว่าเป็นคนที่รักเที่ยวรักดื่มรักกินนะฮะแล้วก็เดินทางกลับไปเหมือนกันอีกเพราะสองประเทศเรามีขนบธรรมเนียมประเพณีที่คล้ายๆกันก็คือเรากลับบ้านไปสงกรานต์ไปปีใหม่ไปเฉลิมฉลองกลับไปหาพ่อแม่ไปกลับไปหาญาติมิตรนะฮะผู้เฒ่าผู้แก่มันก็เลยกลายเป็นว่าการเดินทางครั้งนี้มันทำให้ระบาดไปทั้งหมดเลยครับของไทยเนี่ยไปหมดแล้วครับ77 จังหวัดแต่ของลาวเนี่ยไปหมดแล้วเหมือนกันครับแต่ขาดแค่3แขวงนะที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อมันคือ มีไซสมบูรณ์นะฮะอัตตปือมีหัวพันเหลือ3แขวงนั่นเองฮะเมื่อวานนี้เราก็เห็นว่าเชียงขวางขึ้นมาแล้วนะฮะหลวงพระบางก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็ของปักเซนี่ค่อนข้างเยอะนะฮะทั้ง3แขวงนั้นก็เกิดจากคนที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นั่นแหละที่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์แล้วก็เดินทางกลับบ้าน คล้ายๆกับของไทยของไทยก็เป็นอย่างนั้นครับช่วงสงกรานต์เนี่ยก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็นำเชื้อไปติดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะข้อนี้อยากฝากวัยรุ่นนะครับก็คือว่าคุณอย่าคิดว่าคุณไม่เป็นอะไรนะครับสถิติณตอนนี้ออกมาคือผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ตั้งแต่อายุ 20 ถึงประมาณ 40 ปีเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วการเสียชีวิตเนี่ย มันเร็วขึ้นด้วยครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 7-10 วันนะฮะเราจะเห็นว่าของลาวเนี่ยยังไม่มีผู้เสียชีวิตรักษาพยาบาลคุณหมอเอากลับมาได้อย่างดีแต่เวลาถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ย คนที่ติดเชื้อกันเยอะๆแล้วเนี่ยเครื่องมือเครื่องไม้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่พอเวลามันไม่พอแล้วเนี่ยโอกาสเสี่ยงมากๆเลยครับที่จะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนครับว่าขอให้หยุดอย่าทำการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยออกไปสู่ในวงกว้างนะครับขอให้มันน้อยลงที่สุดเราจะได้มีบุคลากรทางการแพทย์เครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย พอที่จะรักษาชีวิตพวกเรากันไว้นะฮะแล้วก็มาตรการอย่างเงี้ยมันก็มีมาตรการเหมือนกันเลยครับก็คือว่าตอนนี้พวกเราทั้งสองประเทศเนี่ยเขาบอกว่าห้ามออกจากบ้านครับนั่นคือความเข้มงวดมากๆนะของลาวเนี่ยห้ามออกจากบ้านเนี่ยแล้วประชากรของเขา7 ล้านคนเนี่ยเขาคงคุมกันได้ดีมั้งครับก็คือคนน้อยนะฮะก็คงคุมกันได้ดีเขาเชื่อฟังกันมากๆเลยครับเพื่อนผมแอดมินทุกคนฟังจากข่าวเนี่ยถนนนี่โล่งเลยครับไม่มีคนออกมาเลยครับแล้วทุกคนก็ไม่ได้อยากจะออกด้วยแล้วเขาตั้งสติแล้วเขาก็ช่วยเหลือกันอย่างดีมากเลยครับก่อนหน้านี้บางคลิปเราจะเห็นว่าเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัยแต่ตอนนี้เขาใส่กันแทบทุกคนเลยครับแล้วก็แอดมินผมเองก็เดินทางไปตามบ้านต่างๆเนี่ยกว่าจะไปถึงแต่ละบ้านกว่าจะไปถึงแต่ละที่เนี่ยคล้ายๆเหมือนบ้านเราก็คงจะประมาณว่าผมอยู่ตรง ประชาชื่นนนทบุรีถ้าผมอยากจะเข้าไปสยามอยากจะเข้าไปในเมืองผมจะต้องผ่านด่านประมาณ 4-5 ด่านในแต่ละบ้านแต่ละเมืองในแต่ละเขตนั้นๆนะฮะก็คงเขาจะดูแลกันเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีความจำเป็นไม่มีบัตรผ่านเนี่ยเขาไม่ให้ไปนะฮะในส่วนของไทยเองเนี่ยไทยเองก็รณรงค์ครับยังไม่ถึงกับบังคับเพื่อให้คนเนี่ยอยู่ที่บ้านแต่ก็ยังเห็นคนยังต้องเดินทางอยู่นะฮะเพราะว่า บ้านเราเนี่ยคนค่อนข้างเยอะเวลาคนค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยก็คงจะต้องทำการเดินทางก็คงจะต้องทำมาหากินอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จะค่อนข้างที่จะติดสูงอยู่ค่อนข้างที่จะเอาลงยากอยู่ก็เพราะว่าเรายังจำเป็นต้องทำมาหากินนะยังจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่อยู่นะฮะแต่อันนี้ก็คือมาตรการที่เราสองคนเนี่ยก็คล้ายๆกันเหมือนกันช่วยเหลือกันเหมือนกัน อันต่อไปคือ ก็มีกฎระเบียบออกมาครับก็คือถ้าเกิดไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยจะปรับสูงสุดถึง 20,000 บาท ของลาวก็เหมือนกันครับก็ออกมามาตรการออกมาเหมือนกันว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็จะถูกปรับเหมือนกันครับตอนนี้ของไทยเนี่ยเข้มมากๆอันนี้ผมว่าอันนี้เข้มมากกว่าของลาวสมควรครับก็เพราะว่าของไทยเนี่ยติดเยอะและคนมันจำนวนมากเพราะฉะนั้นกฎระเบียบอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะๆเนี่ยผมว่าจะทำให้เรากลัวกันณขั้นแรกเนี่ยของไทยเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยจะปรับที่ 12,000 นะฮะต่อไปก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นจนกระทั่งถึงมากสุดคือ 20,000 บาทมีกฎข้อมาใหม่ด้วยครับก็คือว่า ก่อนหน้านี้ผมขับรถผมก็จะไม่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่กับในครอบครัวนะก็จะไม่ใส่เหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดใครมา2คนต้องใส่หน้ากากอนามัยครับถ้าอยู่คนเดียวไม่ต้องใส่แต่ถ้าเกิดมา2คนแล้วถ้าไม่ใส่เขาจะปรับครับ อันนี้ผมว่าดีนะก็ทำให้เราเคยชินแล้วก็ช่วยเหลือกันอย่าเผลอเลอนะฮะเพราะว่ามันเหมือนกับประมาณว่าให้เรามีสติตั้งสติตลอดเวลาควบคุมดูแลตลอดเวลานะฮะเรามีทั้งมาตรการทั้งดูแลทั้งบังคับทั้งลงโทษทั้งช่วยเหลือเราก็พยายามที่จะช่วยกันฮะเพื่อให้เรากลับมาได้ปกติได้เหมือนเดิมทั้งหมดนี้ไม่มีใครช่วยเราได้ไม่มีใครช่วยคุณได้เราต้องช่วยกันเองละครับช่วยกันอย่าให้มีเชื้อเนี่ยออกไปหาคนอื่นแล้วก็ช่วยกันอย่าให้คนอื่นเอาเชื้อมากลับหาเราสิ่งที่ดีที่สุดณตอนนี้ก็คือเราต้องอยู่ที่บ้านครับอย่าออกไปไหน นานๆในความจำเป็นเท่านั้นถึงจะออกไปซื้ออาหารการกินทีนะฮะ ตอนนี้ผม plan เลยนะครับก็คือว่าผมซื้อเป็นอาทิตย์เลยครับ แล้วก็ให้ออกคนเดียว แล้วคนคนนั้นต้องมีสติมากๆเอาของมาวางทั้งหมดแล้วก็เอาสเปรย์ฉีดหมดเลยฮะ ปลอดภัยไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมา เราก็ ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วฮะ คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกันสบายดี สวัสดีครับสู้ๆกันนะครับทุกคนวันนี้ต่ำกว่าเมื่อวานแน่นอนครับ